สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะผมมีวัตถุมงคลของหลวงปู่เมานะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้มาศึกษากันหนุมานพิมพ์นี้นะฮะเป็นหนุมานพิมพ์หล่อฉีดหนุมานพิมพ์นี้จะสร้างก่อนปี 17นะฮะทำไมผมถึงบอกว่าหนุมานพิมพ์นี้นะฮะจะสร้างก่อนปี 17นะฮะมันมีอย่างนี้ฮะมันมีที่มาที่ไป อันนี้ เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง หรือเหรียญ รุ่นแรกนะฮะจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2517 เหรียญรุ่นนี้นะฮะเฮียตองวนเป็นผู้จัดสร้างเฮียตองวนนะฮะเวลาท่านเข้าไปขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะฮะหลวงปู่เมานะฮะท่านก็มอบอันนี้ให้กับเฮียตองวนนะฮะก็คือหนุมานพิมพ์หล่อฉีดหนุมานพิมพ์หล่อฉีดเนี่ยฮะเกิดขึ้นก่อนเหรียญรุ่นแรกนะฮะเพราะว่าในขณะที่เฮียตองวนท่านเข้าไปขออนุญาตจัดสร้างท่านก็บอกว่าก็ได้เจอหนุมานพิมพ์นี้ก่อนแล้วดังนั้นมันมีที่มาที่ไปนะและอีกอย่างหนึ่งนะฮะพระปิดตาพิมพ์นี้นะฮะชื่อว่าพระปิดตามหานิยมนะฮะจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 17 ซึ่งมีในใบบัวชัวเพื่อนๆครับเมื่อก่อนเนี่ยพระปิดตาพิมพ์นี้ไม่ได้อยู่องค์เดี่ยวๆแบบนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่แบบทั้งแผงเลยมีประมาณ14องค์นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปปิดตาพิมพ์นี้ให้ดูเลยซึ่งเมื่อก่อนจะอยู่ทั้งแผงในแผงนั้นมีอยู่14องค์ถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าข้างบนนะเป็นพระกริ่งเชียงลุงแล้วถัดลงมานะครับก็คือเหรียญรุ่นแรกแล้วอยู่ข้างๆกับเหรียญรุ่นแรกก็คือเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองตรงมุมข้างล่างนะฮะก็จะเป็นปั๊มตาวัดสุดท้ายก็จะเป็นหนุมานทำไมผมถึงบอกว่าเป็นพิมพ์หล่อฉีดเพราะว่าเนี่ยผมได้ทำการวิเคราะห์ตรงกันเป๊ะเลยนะฮะซึ่งผมมีหนุมานพิมพ์อื่นมาเปรียบเทียบให้ด้วยนะฮะเนี่ยหนุมานอันนี้เป็นพิมพ์หนุมานหล่อโบราณตัวหนังสือนูนนะฮะซึ่งขนาดไม่ใกล้เคียงกันเลยแล้วก็นี่ฮะ เป็นพิมพ์ตัวหนังสือจมนี่ยิ่งห่างไกลเลยฮะเส้นสายเนี่ยโอ้โหคนละเส้นเลยฮะความเรียวของเส้นนี่ต่างกันเยอะนะฮะแล้วก็นี่ฮะ หนุมานพิมพ์หน้ายักษ์นะครับอันนี้ยิ่งไม่ใกล้เคียงเลยฮะหนุมานพิมพ์หล่อฉีดพิมพ์เนี้ยนะฮะโอ้โหใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นชายกางเกงตรงนี้ฮะฟอนต์ตัวหนังสือนะฮะแล้วก็ข้อกำไลแล้วก็กำไลแขนอย่างนี้นะฮะเส้นสร้อยเส้นสังวานนี่ขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะฮะกลมๆแบบนี้นะเนี่ยดูฐานเป็นสันๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ แบบนี้นะฮะผมวิเคราะห์ดูแล้วนะฮะอย่างละเอียดแล้วนะฮะหนุมานพิมพ์เนี้ยเลยนะฮะเป็นพิมพ์หล่อฉีดดังนั้นนะฮะเพื่อนๆครับหนุมานพิมพ์หล่อฉีดพิมพ์เนี้ยนะฮะแท้และทันแน่นอน นะฮะแท้และทันแน่นอนเลยนะฮะน่าเก็บน่าเช่าหามากๆวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ